สวัสดีครับพี่พี่จ๋าสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปส่งของนะฮะ มีย้อย แล้วก็มีเฟืองเฟืองเฟือง เฟืองนี้เอาไปกึงนะฮะเอาไปกึงตีปอก นะฮะสามสิบกว่าตัวนะเนี่ยนะ คุมไว้นะครับเดี๋ยวกันฝนตก เพราะตรงนี้ฝนตกอยู่นะครับ ฝนก็ตก งานก็ตก ฝน วันนี้ต้องใส่ทั้งวันนะทั้งวันนะฮะวันนี้วันนี้ฝนทั้งวัน นะครับ แต่จะล้อแหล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 ะอย่างเงี้ยนะครับล้อแหละล้อแหละล้อแหละอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยอยู่แค่นี้แหละ นะน่าจะอยู่แค่นี้แหละตกแค่นี้แหละ ตกพอแบบไม่สบายไม่สบายอ่ะ อ่าถ้าตกแรงซะเลยก็ดีไงใช่ปะ ถ้าตกไม่แรงปั๊บก็โอ้ยไข้กินอะไรอย่างเงี้ยอย่าบอกใครเชียว นะครับเป็นหวัดไข้หวัด ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ